อีเวนต์ครบรอบ 3 ปีของ ROM นะคะ วันนี้วันแรกนะคะ ต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็มี NPC 1 ตัวนะคะ ทางด้านขวามือของกลางพอนนะคะ ก็มาคุยปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้รับของทันทีเลย ซึ่งของที่ได้มาเนี่ย ก็จะมีกล่อง Celebration มีหมวกนะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่เป็นน้องช้างตัวนี้นั่นเองค่ะ ก็เป็นน้องช้างสุด so cute เลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือช้างตัวนี้เมื่อครบเลเวล 10 จะกลายเป็นสัตว์ขี่ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีอาหารมาให้น้อง 10 ชิ้นก็อัดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวอาหารเนี่ยก็จะได้ drop จากกล่องอื่นๆอีกด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าได้แค่ 10 ใบแล้วจบเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหมวกนะคะ ได้ Max HP 90 ก็ฝากสมุดให้เรียบร้อย ส่วนตัวกล่องนั้นก็จะได้ทั้งเหรียญเฟคอย ตั๋วนะคะ แล้วก็อาหารของน้องช้าง และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมมาซื้อของนะคะ ชิ้นละ1เซนนี่โดยของเซตแรกเนี่ย เราจะต้องเก็บกล่องให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดก็คือ 3 กล่อง 6 กล่อง 9 กล่อง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะประมาณนี้ มีตั๋วบวก 12 นะคะ มีหินซ่อม มีหินโอนออฟกาชานะคะ แล้วก็มีพวกสมุดไพ่ทารอตนะคะ ที่ปลดการ์ดต่างๆเนี่ย ซึ่งพวกนี้จะได้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขของเขาก็คือต้องปลดหมวกในสมุดนะคะ แล้วก็ทำ quest ในสมุดให้ได้ตามที่กำหนดนั่นเอง ส่วน NPC อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือให้เราแชร์ข้อความลงที่หน้าโลกนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะได้รับเป็นไอเทมสวมใส่ 1 ชิ้นนะคะ ก็ฝากสมุดให้เรียบร้อย แล้วก็มีกล่องนะคะที่จะแบบสุ่ม drop ของอีกทีหนึ่งก็อย่าลืมมารับกันนะคะ ก็คือวันนี้มี NPC ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ไปที่โปลิงแลนด์นะคะ เพื่อไปตีโปโปลิงจะ drop ชิ้นส่วนสีชมพูประมาณ 100 ชิ้นนะคะต่อ1วัน เดี๋ยววิ่งไปดูกันว่ามันมีอยู่ตรงไหนเอ่ยก็ตัวโปโปลิงเนี่ยนะคะ ก็จะ drop item นะคะ เป็นเหมือนจิ๊กซอว์สีชมพูเนี่ย จะ drop วันละ 100 ชิ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวโซ่สีเนี่ยก็มีผลต่อการ drop ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ drop ไวมากขึ้น โดยชิ้นส่วนเนี่ยก็จะมาแลกของได้ตามนี้นะคะ ก็จะมีปาร์ตี้บอลลูน เอามาฝากสมุดได้นะคะ มีอาหารน้องช้าง ตัวฟ้าตัวแดงแล้วก็เหรียญโมราคอยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ มาตีทุกวันนะคะ เก็บ ให้ได้ 100 ชิ้น แล้วก็ stamina มีผลต่อการ drop ก็ถ้ามา stamina เขียวก็จะ drop ไวนะคะ แล้วก็ถ้า stamina แดงก็อาจจะ drop ช้าหน่อย แต่ก็ยังมีโอกาส drop อยู่ดีนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะว่าจะมาตอนไหน อันนี้ก็คือมาตีได้ทั้งวันทุกวันนะคะ ก็จนกว่าจะหมดกิจกรรมนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีแผ่นเพลงนะคะ เป็นเพลงใหม่แจกอยู่นะคะ มารับได้นะคะ วันละ 5 แผ่นก็ยังคงแจกอยู่ แล้วก็อย่าลืมปลดล็อกจิ๊กซอว์นะคะ ซึ่งวันนี้จะปลดทั้งหมด 2 ตัว และถ้าใครงงว่าตั๋วบวก 12 ใช้ยังไงนะคะ สามารถกด use จากกระเป๋าได้เลย แล้วก็เลือกไอเทมที่เราอยากตีบวกแล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ ก็เท่านี้ก็จะได้ไอเทมบวก 12 นะคะ จะเป็นไอเทมที่ไม่สามารถซื้อขายได้เท่านั้นนะคะ